สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีนะคะ ใครที่ตามคงตามข่าวนะคะ ดูข่าว เมื่อเช้านะคะ ก็มีการจับพระกันเกิดขึ้น ตี 2หลวงพ่อขยันมากนะคะ ออกบิณฑบาตตั้งแต่ตี 2นะคะ ก็ ที่กองปราบก็น่าจะมีการทำบุญนะคะ ก็เลยนิมนต์หลวงพ่อ ไปรับบาตร นะคะ จากลพบุรีตี 2ไปถึงกองปราบก็ตี 5พอดี หลวงพ่อขยันนะคะ จาริกธุดงค์ เข้าพรรษาแล้วระวังพรรษาขาดนะคะ ก็อ่ะ ทุกคนดราม่าไม่จบง่าย และคนไทยชอบเสือกรวมถึงดิฉันด้วย <laughs> ดราม่าไม่จบง่าย และคนไทยวงเล็บส่วนหนึ่งชอบขี้เสือกรวมถึงตัวดิฉันด้วย <laughs> นะคะ ก็ชอบตามข่าว ชอบดูข่าวดูข่าวกัน มันจะได้รู้ที่มาที่ไป ตกลงชื่ออะไร ชื่อจอร์จหรือชื่ออะไร <laughs> หรือชื่อเกรียงไกรหรือชื่ออะไรงงไปหมด อ่ะเดี๋ยวก็ ตำรวจก็คงบอกนะคะว่าชื่อจริงชื่ออะไรแต่ทุกคนขาฝากนิดนึงไป ไหนๆก็ชอบตามดราม่าเดี๋ยวเผื่อแบบ หิวหิวเนี่ยตอนนี้โหนกระแสกำลัง on air ก็อ่ะ ทุเรียนทอดอันนี้เป็นเกรด B นะคะเกรด B แผ่นจะเล็ก กว่าเกรด A นิดนึง นะคะแต่คุณภาพนี่ครับเลยนี่ฮะ150 กรัม190 บาท สนใจพิมพ์ลอลิง1ลอลิง1ไม่ใช่ลิงลพบุรีนะคะลิงที่ไหนไม่รู้ <laughs> ไม่ใช่ลิงลพบุรีลอลิง1 150 กรัม150 กรัม นะคะ ราคา190 บาทลอลิง1แต่มีโปร2ถุง 2ถุงจาก380 บาท ลดเหลือ350โปร2ถุง350เนี่ยคุ้มมาก350รสชาติดีอร่อยดิฉันกินให้ดูได้เลยพิมพ์ลอลิง2ก่อน โปร2ถุงลด30 บาทเหลือ350 350พิมพ์ลอลิง2ถุงเดียวลอลิง1ไป อ่ะ นี่ นะคะ ใครหนีทหารก็ไม่รู้นี่อ่ะ เนี่ย หน่อยสำหรับคนที่ชอบ เสพดราม่า ตามดราม่า ชิ้นจะเหลืองแบบนี้นะคะ แต่ว่าขนาดชิ้นเขาจะเล็กกว่าเกรดพรีเมียม อันนี้เป็นเกรด B สนใจ1ถุง พิมพ์ลอลิง1สนใจโปร2ถุง350 บาท พิมพ์ลอลิง2แค่นั้นเลย ไป อ่ะ ใครที่ชอบเสพดราม่า เอาทุเรียนทอดดิฉันไปกิน ติดไว้ นะคะจะทำให้ดราม่ามัน มีอรรถรสมากขึ้น กดเลยค่ะ1ถุงลอลิง1 2ถุงลอลิง2ตอนนี้ลิงเข้ามาแรงลิงลพบุรี <laughs> อ่ะแค่นี้แหละฝากไว้ด้วยกดใต้คลิปพิมพ์รหัส